พี่เพชรจ๊ะ วันนี้คนมากจริงๆ พระจันทร์ก็สวย ทรงกลดงดงามเหลือเกิน
เมื่อทอดผ้าป่าเสร็จแล้วเขาทำอะไรกันต่อล่ะครับ
หนุ่มๆสาวๆเขาก็เล่นร้องรำทำเพลงกันบ้าง บางคนก็เลยไปลอยกระทงกันทีเดียว เพื่อบูชาพระแม่คงคา แม่น้ำปิงของเราเนี่ยใสสะอาดแล้วก็งดงามที่สุด ยายคิดว่าสวยที่สุดในประเทศไทยนะ พ่อเพชร แม่พิงพระมาแล้วลูก
แม่พิง เราทอดผ้าป่าแถวเสร็จแล้ว เราไปดูชาวบ้านเขาเล่นเพลงรำโทนกันเถอะ ซึ่งหาชมได้ยากยิ่งนัก ที่หาดทรายหน้าวัดบางของเรา
อยู่ในดงลงชมแต่ดอกไม้ อยู่ในดงลงชมแต่ดอกไม้ สัญญา ว่าไว้แล้วว่าจะไม่ลืมกันพบรักคนใหม่และชื่นใจก็ไม่เล่า พบรักคนใหม่ และชื่นใจก็ไม่เล่า มาลืมรักเก่า เสียเมื่อดาวเพียงเดือนเอ้ยดาวเคียงเดือน เตือนแล้วหัวใจหดหมองเจ็บใจยิ่งนัก คู่รักใจสอง เจ็บใจยิ่งนัก คู่รักใจสอง ละเฝ้าแต่แลมองไม่รู้ ว่าใคร อยู่ในดงลงชมแต่ดอกไม้ อยู่ในดงลงชมแต่ดอกไม้ สัญญาว่าไว้แล้วว่าจะไม่ลืมกันพบรักคนใหม่และชื่นใจก็ไม่เล่า พบรักคนใหม่และชื่นใจก็ไม่เล่า มาลืมรักเก่าเสียเมื่อดาวเพียงเดือนเลยดาวเคียงเดือน เตือนแล้วหัว ใจหมุนมองเจ็บใจยิ่งนัก
ละคู่รักใจสอง
เจ็บใจยิ่งนัก
ละคู่รักใจสอง
เฝ้าแต่แลมองไม่รู้ว่าใคร กุหลาบบานเย็นสวยเด่นละเขาพา กันมา แล้วพอมาถึงน้องยา น้องยา ไม่พา ดีแต่แรงฉันลา
ก็ใครใช้ ให้มา
แต่แรงฉันลา
ก็ใครใช้ ให้มา
ไม่เวทนาขอลา ไปที่เอ่ยกุหลาบบานเย็นสวยเด่นเขาพา กันมา แล้วพอมาถึงน้องยา น้องยา ไม่พา ทีแต่แรงฉันลา
ก็ใครใช้ ให้มา
แต่แรงฉันลา
ก็ใครใช้ ให้มา
ไม่เวทนาขอลา ไปที่เอ่ยลาบานเย็นสวยเด่นละเขาพา กันมา แล้วพอมาถึงน้องยา น้องยา ไม่พา ทีแต่แรงฉันลา
ก็ใครใช้ ให้มา
แต่แรงฉันลา
ก็ใครใช้ ให้มา
ไม่เวทนาขอลา ไปที่เอ่ย มาปรางปริง สวยจริงกำลังจะหล่อ เสียดายจริงหนอ จะชอบมาปรางปริง และสวยงามกะไร เสียดายว่าอยู่ปลายกิ่ง น่ารักเสียจริงทุกสิ่งที่ได้แลมองทุกสิ่งที่ได้แลมอง และมองไปมองมา สายตา ของเราเป็นสื่อ ความ นั่น เป็นสื่อกันด้วยสายตา เป็นสื่อกันด้วยสายตา
แม่อยู่ในทุกสายโลหิต แม่สร้างสรรค์ชีวิตทั้งสิ้น แม่จากฟ้ามาเชื่อลมดิน แม่ไหลรินหล่อเลี้ยงโลกา แม่น้ำปิงสวยจริงใสจริงใสดังกระจก ใสจนมองเห็นทรายเห็นเงาไม้เงานกโผพินบินฉกฝูงปลา แม่น้ำปิงสองฟ้าตะลิ่งบ้านเรือนงามตา
ขอกราบถวายบังคมพระร่วงเจ้า
งามวัดวาอาราม งามวิถีประชาลูกสวนไรนาสมบูรณ์
นางนพมาศเลิศเหลาองค์เศรษฐี งานการฝีมือเลิศล้ำปัตภี
สายน้ำคือสายโลหิต
งานการเรือนั้นมี
หล่อเลี้ยงชีวิตทั้งสิ้น
ยอดฝีมือ มีความงามเลิศหล้า
ได้อาบได้ใช้ได้กิน
งามไพจิตร
สิ้นน้ำทุกอย่างสิ้นสูญหากไม่พิทักษ์รักษา
เคยเก่งเกรียงเก่งพร้อย ถ้อยนาที
โลกาคงวอดเป็นจุน
บุตรีณ ศรีเมืองสุข
รวมกตัญญูรู้คุณ
ที่พึ่งอิง
เธอทูลพระแม่คงคา
มารดาคือ มาเรวดีมีรูปงาม
แม่น้ำปิงสร้างสรรค์ทุกสิ่งเลิศล้ำงามค่า ดุจอัญมณีราตรีรำลึกคงคาปฏิทาราวชิราวาน สายน้ำคือสายโลหิต หล่อเลี้ยงชีวิตทั้งสิ้น ได้อาบได้ใช้ได้กิน สิ้นน้ำทุกอย่างสิ้นสูญหากไม่พิทักษ์รักษา โลกาคงวอดเป็นจุน รวมกตัญญูรู้คุณเธอทูลพระแม่คงคา แม่น้ำปิง สร้างสรรค์ทุกสิ่งเลิศล้ำงามค่า ดุจอัญมณีราตรีรำลึกคงคาประทีปธาราวชิราวาน
เพ็ญเดือน12ผ่องพัน ระยิบระยับช้างเผือกสายทานชาวฟ้าชาวสวรรค์ลอยโคมบูชาระยิบระยับจับท้องทาราชาวพิภพนคราลอยประทีปบูชาสายทานแม่ปิงแห่งนี้นมัทานทีสืบสานขมาอธิษฐานประทีปกระทงบูชา
ครับเป็นไงบ้างครับเด็กๆเยาวชนนะฮะได้แสดงกันผมว่า ใช้เวลาซ้อมมากทีเดียวนะครับเขาก็แสดงออกมาได้ชัดเจน การแสดงชุดผ้าป่าแถวประทีปแก้วธาราขวัญสวรรค์แห่งชาติของเรานะครับต้องขอบคุณนะฮะ ขอบคุณนักแสดงจากโรงเรียนวชิระปราการวิทยาคมนะครับโรงเรียนนครไตรตรึงและมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร บทและกำกับการแสดงโดยอาจารย์ Santi Apairach นะครับและผู้ช่วยผู้กำกับก็มีอาจารย์สุปราณีแสงทองอาจารย์ชุติมาเคหรูนอาจารย์ยุพินเรียนทัพอาจารย์วันเพ็ญจงสวัสดิ์อาจารย์นิชราพรหมภัยและคณะนะครับ กำกับแสงเสียงโดยท่านอาจารย์ชนินทร์อ้นอารีจากวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร เพลงประกอบการแสดงโดยคุณอธิคมสือพัฒมาครับร้านมังกร99เฟอร์นิเจอร์ครับ ฉากโดยกองช่างเทศบาลเมืองกำแพงเพชร จัดการแสดงโดยผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองกำแพงเพชร คุณอธิการยามาคุณศรีรัตน์วงศ์วิรัตน์ อำนวยการแสดงโดยคุณชัยวัฒน์สุภอาจพานิชนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองกำแพงเพชร ก็ผ่านสายตาท่านไปแล้วครับต้องขอบคุณทุกท่านที่กล่าวนามมาได้นี้นะครับสำหรับวันนี้ เราอยากจะให้ งานลอยกระทงอยู่คู่กับกำแพงเพชรตลอดไปนะครับแล้วก็มีคนมาเที่ยวกำแพงเพชรเยอะๆเราจึงพยายามทำให้ดีที่สุดครับ สำหรับวันนี้ต้องลาท่านไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ